สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
บ้านมือสองนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ ราคาแบบจับต้องกันได้เลยนะคะ เล่มมีครบพร้อมโอนค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ มาด้วยราคาเงินสด 119,000 บาทค่ะ เป็นรถ Mazda 2 สีขาว 4 ประตู รถปี 2012 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี มี Airbag คู่เกียร์ออโต้นะคะ หน้าเดิมประตูเดิมท้ายเดิมค่ะ รถสามารถขับขี่ใช้งานวิ่งได้ปกติทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้นะคะ รถยังสวยค่ะ ยังสภาพแบบเดิมๆอยู่เลยนะคะ ซื้อไปใช้ได้ไปกันไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน 119,000 บาท รถอยู่ที่ตัวเมืองโคราชนะคะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้ นัดหมายเข้าดูตัวจริงด้วยตนเองได้เลยค่ะ โดยการที่ท่านติดต่อหาผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเอง เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารต่างๆนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้แอดมินนะคะ สวัสดีค่ะ